กัน
ขนาดไฟล์เกม Free Fire กับ พับ จี ก็ต่างกันแล้วว่าแบบไม่เขาไม่น่าจะเทียบเปรียบเทียบกับ พับ จี มั้งคะ เขาคงไม่เอาเกมที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอกที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอก
ก็ <coughs> ผมขอฝากอะไรถึงเจ๊คนนี้หน่อยนะ ผมไม่รู้หรอกว่าเด็ก Free Fire อ่ะไปด่าหรือเปล่า ผมไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ ข้าคือเซนบัสเตียนนักล่าผู้ฆ่า <coughs> วันนี้ข้าก็ไม่มีอะไรมาก ข้าแค่จะมาพูดถึงเกมที่ทำให้ข้าเกิดในวงการ หรือว่าเกมที่ข้าเล่นมาเป็นเวลา สอง ปีเต็ม เกมที่ผมจะมาพูดถึงนั่นก็คือเกม Free Fire ครับ ก็วันนี้หลายคนยูทูบเบอร์หลายคนออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นพวกหลายๆคนนะออกมาพูดอะพูดว่า Free Fire แบบกำลัง มีแมลงวันเข้าห้องกูได้ไงเดี๋ยวกูแดกคือสตรีมเมอร์หลายคนนะครับเขาก็ไม่ใช่สตรีมเมอร์แบบพวกยูทูบเบอร์หลายคนเขาออกมาพูดกันนะครับเรื่อง Free Fire นะครับคนดูว่าเป็นเกมแบบสังคมไม่ดีบ้างเกมขยะบ้างผมพูดตรงๆนะพวกสตรีมเมอร์ที่เกิดจากเกม Free Fire แล้วยังด่าเกม Free Fire อ่ะผมบอกเลยว่าเขาน่าจะทัศนคติไม่ดีเท่าไหร่ผมไม่เข้าใจนะว่าเขาจะด่าเกมทำไมอันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนเล่น จี ที เอ เหมือนกันแต่ถามว่าผมเล่น Free Fire ไหมผมเล่นครับแล้วผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่ค่อยอินว่ะกับพวกเหยียดเกมด่าเกมอ่ะเกมอ่ะก็ไม่ใช่เกมของมึงเลยด้วยแล้วซึ่งมึงเล่นอ่ะมึงก็ไม่ได้เสียหายอะไรมึงก็สนุกเออจริงปะอ่ะเรื่องหนึ่งที่ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งเกมหิวตังเกมเป็นเกมหิวตังอันเนี้ย ผมไม่รู้หิวตังไหมแต่ถ้ามึงอยากได้มึงก็เติมแต่ถ้ามึงไม่อยากได้มึงก็ไม่เติมใช่ไหมคือสิ่งที่ผมเติมเนี่ยเราต้องเติมด้วยใจก่อนเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ว่าจะมาเข้าข้าง Free Fire นะคือที่ผมด่าไปเนี่ยมันน่าจะเป็นการแสดงทั้งหมดเลยนะครับผมไม่เคยด่า Free Fire จากใจแบบจริงๆแบบเกลียดจริงๆนะไม่ได้เกลียดอะไรเลยอะอ่ะและระหว่างข้อเปรียบเทียบกับเกม พับ จี กับเกม Free Fire นะครับซึ่งสังคมสองแบบแน่นอนเพราะ พับ จี จะเป็นคนที่โตกว่าจริงป่ะซึ่งเด็กก็มีแต่ Free Fire เนี่ยจะเป็นค่อนข้างเด็กนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เล่นในโทรศัพท์ที่มันไม่ค่อยแรงได้อะคือคนคนส่วนมากก็เล่นกันอะแล้วก็เล่นตามๆกันอะจริงไหมอ่ะวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงการแตกต่างนะครับทุกอย่างเลยนะในชีวิตผมที่เปลี่ยนไปหลังจากคนที่เลิกเล่น Free Fire ใน clan ผมคนที่เคยเป็นคนรักเคยที่เป็นน้องรักของผม หายเกลี้ยงครับหมดครับรู้ไหมไปไหนไป จี ที เอ กันหมดแต่ว่าถามว่าผมรู้สึกไม่ดีหรือว่าโกรธน้องไหมผมไม่โกรธนะเพราะว่าอะไรอะตอนเขามาอยู่กับพวกผมเพราะว่าอะไรเพราะ Free Fire ดังและผมเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตัวตึงอะเฮ้ยจะบ้าถึงโม้แกไอ้เหี้ยพูดสาระมาโม้แก <laughs> พูดเอาง่ายๆคือยุคนั้นอะคือผมอะก็ก็ค่อนข้างมีฝีมืออะเอออ่ะผมจะมาพูดถึง clan พี ดี นะครับนี่คือ clan พี ดี ที่ผมทำมาผมเกิดมาในชีวิตผมไม่เคยไปอยู่ clan ใครเลยสัก clan นะครับไม่ว่าจะเป็น clan ดังผมรู้เอาตรงผมถามว่าผมเข้าได้ไหมผมว่าผมเข้าได้ทุก clan อะเอาจริงๆเลยอันนี้ไม่ได้โมนะตอนช่วงหนึ่งปีที่แล้วอะคนดูก็รู้ไว้ว่าผมเนี่ยเป็น สตรีมเมอร์ที่คนดูแบบโคตรเยอะในเฟซโคตรเยอะอาจจะเป็น Free Fire นะเกม Free Fire นะผมว่าผมน่าจะอันดับหนึ่งอะตอนนั้นอะผมดูใน scoreboard ตอนผมขึ้น stream ผมก็ขึ้นอันดับหนึ่งคนดูมากสุดของผมนะครับตอนนั้นหมื่นสามหมื่นสามเกือบทุกวันประมาณหมื่นหมื่นขึ้นเกือบทุกวันอะแล้วดูซึ่งเพราะอะไรตอนนั้นเกม Free Fire เป็นตอนนั้นโคตรบูมคนโคตรอยากเล่นให้เก่งเว้ยและคนก็อยากเข้า clan ผมมากเลยนะครับตอนนั้นก็ถามว่าตอนนั้นคนมีเท่าไหร่น้อยกว่านี้เยอะครับเพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้นเราอยู่กันแบบครอบครัวไงคือเราอยู่กันแบบเกาะกลุ่มทำอะไรทำด้วยกันหมดเล่นอะไรเล่นด้วยกันหมดนอนพร้อมกันทุกอย่างพร้อมกันหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูตอนนี้นะฮะคนที่เป็นน้องรักผมแต่ละคนนะคนดูตอนนี้เนี่ยเหลือไม่กี่คนอ่ะเหลือไอฟิลอ่ะสามวันที่แล้ว เอช โฟร์ เค สิบเอ็ดวันที่แล้วอ่ะดูแค่นี้พอนี่คือ clan พี ดี นะครับผมไม่ยกอย่างยกตัวอย่าง clan อื่นนะอ่ะ เอช โฟร์ เค โตกาต้าคิลเลอร์ไม่มีรหัสแล้วอ่ะมือขวาผมใครจำได้จำนะฮะใครใครจำได้คงคงรู้อ่ะ <coughs> สองฮะถ้าคนดูเนี่ยมาทันคนดูจะรู้จักอ่าไม่ใช่คนดูมาทันคนดูของผมอะในยุคนั้นอะจะรู้จักสองเพจนี้ฮะก็คือ Looper ซี จี แล้วก็ Pandax2 อ่ะสมัยก่อนอะพี่คิงพี่มาลีใช่ไหมเป็นคู่ที่กัดกันด่ากันสัตว์นรกซ้ำหมาแต่ผมบอกเลยว่าอ่าแต่เขาเล่นพวก อาร์ วี พวก วอร์ ซี ใช่ไหมแต่คู่ที่กัดกันสัตว์หมาของ Free Fire อะผมกล้ายกตัวอย่างได้เลยว่าเป็นไอ้ลูเปอร์กับผมที่เดือดแล้วคนดูเยอะที่สุดในเพจอะที่มันเดือดแบบกัดกันแบบเป็นเพื่อนกันแต่กัดกันสตรีมเมอร์แบบที่หยาบคายแบบเหี้ยโดนด่าเหี้ยผมว่ามันเป็นสมสองคนครับที่โดนด่า <coughs> ผมจะมาดูอ่ะผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะให้คนดูดูแค่แววตาแววตาของสตรีมเมอร์สองคนนะครับว่างระหว่างการเล่น Free Fire ในตอนนี้กับการเล่น Free Fire ในยุคหนึ่งปีที่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างกันอ่ะผมเริ่มจากผมของผมเลยแล้วกันนะผมจะเริ่มจากของผมเองเลยนะครับคนดูนะผมเป็นดูผมให้ดูแค่แววตานะดูแววตาสำหรับความสนุกอ่ะ
ใส่แม่งไรเหี้ย
ดูดูดู
ตายบ้านโรงเรียนตาย
เอ๊ะตายวะโรงเรียนตาย
เอาสไนมามอบให้กูซะ
ต้องไปดูของไอบอลน่ะมันไม่มีแล้วอ่ะตอนที่ผมแบบ stream แบบสมัยแต่ก่อนที่มันแบบว่ายังไงอ่ะผมเล่นกับพวกไอ้ลูเปอร์อ่ะ
สุดครับเล่นให้เต็มที่ครับขอพิวพิวสวัสดีปัญญาอ่อนทางไอวอล พ่อมึงไงควายกระสุนนี่เชี่ยมึง
โอ้ดูดิปากกูโคตรดีเลย เนี่ยผมผมแค่เนี้ย stream แค่เนี้ยคนดูเป็นหมื่นซึ่งกูงงมากอ่ะแล้วดูมาดูของไอบอลดีกว่าไอบอลเนี่ยฮาจริงของไอเฮียบอลอ่ะ
ครับครับน้องรักรักน้องเพชรครับโอ้ยน้องมึงจะให้กูบอกใครนักหนาวะ
ดูดู พูดพูดเล่น Free Fire ที่หน้า พี่
คือผมอะโดนลุมกระทืบสิบต่อหนึ่งฝ่ายตรงข้ามใช้ปืน
ดูดูดู กู กูกูกูดูกูเนี่ย
ผมอะใช้แค่หมัดผมชนะได้
ลูกพี่กูแย่แน่ๆพม่า
ขอบคุณไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องพี่ตั้งใจช่วยพี่อ้าวฮะ เฮ้ยตายหนึ่งสวย
ไอโดเท่ากับเอ๋อใช่ครับน้อง
บอลบอลต้อมตั้มแพนด้าอ่านี่นี่นี่น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ที่แบบมันๆอ่ะ
เฮ้ยมีมือมีตีกันหรือเปล่า
เห็นละกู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 เห็นละ
อ๋อสามหนึ่งอันนี้สามหนึ่งเลยเนี่ยต้องสองหนึ่งอ๋อสามหนึ่งผมไม่ไหวอ่ะคนดู
หัวใจรัวๆครับ
อยู่กลางมันอยู่กลาง
ดูดิ
คือไอ้ด้ามันตกลงกันแล้วตาที่แล้วมันบอกว่าเออพวกผม
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูคนดูดู
ไม่กูบอกว่าสามหนึ่งก่อนกูบอกอะไรมึงเออเหรอกูตอนแรกกูบอกสองหนึ่งอย่าเออตอนแรกกูบอกสองหนึ่งบอลอย่าเออ
ก็ก็ก็ไม่ไม่
นี่ไงกูเอาละ
ไป
เย้ไอ้บอลยิงหัวกู
ป้า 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 ป้าอย่าเหิมได้ป้า
เยี่ยมแบบป่ะ
อย่า ไงอ่ะ
แล้วก่อนไอบอลไม่กดนะกดเอฟเฟกต์กูไม่นั่งกดอะไรเลยอะคนดูกูโคตรเยอะ
หุบปากดิหุบปากใครไม่เล่นหุบปากยัดแม่นี่ไม่เล่นตะไลตาม ตามอย่าออกไปตามตามอย่าออกไปไม่ไหวหรอกตามตามเชื่อบอล
อ่าผมดูผมดูนี่ผมยังขำเลยนะซึ่งคิดถึงตอนนั้นมาก
แม่ไอ้เหี้ย ครับซูเปอร์ขายไก่ไอหน้าโง่
ตั้มตั้มไม่ไหววะตั้ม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 ถอยดิไอ้ตั้มมึงโง่ปะวะเฮ้ย
ไอ้ตั้มมึงก็บอกว่า
โอ้ย
ตายเหี้ยบอลละตายอ่ะ
บอลจำกูได้ปัดจำกูได้ปัดจำกูได้ปัดจำ
เป็นไงยัดแม่เป็นไงอะกูบอกแล้วไอ้ตั้มมึงอย่า
ตาย
ไม่แล้วไม่บอล
ออกไป
แล้วออกไป
มึงก็ไม่ต่างอะไรกับกูหรอก
ไอ้เหี้ยตอนนั้นไม่โคตรฮาผมตบพวกแม่งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งสู้กูไม่ได้อ่ะกูโหดจัดอ่ะสมัยก่อนอ่ะแล้วมาดูปัจจุบันสำหรับผู้เล่น Free Fire อ่ะไอ้แพนด้าอ่ะผมให้ดูแค่แบบแววตาแววตาแววใจอ่ะ ไปภาพไม่ชัดวะ โอ้โคตรเจ็บไอ้เหี้ย ก็แค่นี้คนดูก็น่าจะรู้นะครับว่าทำไมผมถึง live stream ไม่สนุกทำคลิปอะไรไม่ค่อยสนุกเพราะว่าหนึ่งคนที่ด่าสตรีมเมอร์ที่ด่าเกม Free Fire นะผมพูดเลยหนึ่งที่เขาเขาก็เป็นคนเล่น Free Fire แล้วเขาด่าเกมฟรีผมไม่ได้จะออกมาเปิดประเด็นหรืออะไรนะคนดูแต่ผมพูดตามความคิดของผมไงจริงปะเออหนึ่งที่เขาด่าเกม Free Fire เขาไปเจอเกมอื่นแล้วเล่นแล้วสนุกกว่าซึ่งเขาแบบเหมือนลืมอะว่ามันเกิดมาเพราะอะไรจริงไหมนั่นแหละก็ตามนั้นครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคนดูนะก็พูดถึงเกม Free Fire แล้วนะครับก็ถามว่า ผมเนี่ยจะเลิกเล่น Free Fire ไหม ผมไม่เลิกครับผมจะเล่นจนกว่าเกมเนี่ยจะดับศูนย์ไปแล้วเราก็ไม่เริ่มเกมใหม่ด้วยกันสำหรับคนที่ชอบในตัวผมก็ขอบคุณมากนะครับคนดูนะแต่ว่าความสนุกหรือว่าความฮาความเดือดแบบสมัยก่อนแบบสมัยก่อนนี่คือแบบย้อนไปอยู่ตอนที่ผมแบบว่าอ่าอยู่ กับพวกพี่นนท์ไม่ก็ตอนนั้นกับพวกพี่นนท์เนี่ย Free Fire ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะตอนนั้นอะตอนนั้น Free Fire มันยังไม่ดังนะตอนที่ Free Fire ดังๆอะผมทำคนดูได้ขนาดนั้นนะผมขอบคุณทุกคนมากนะครับใครที่ดู stream ผมในระยะเวลานั้นผมขอบคุณมากและยังดูผมอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณมากครับ ตอนนั้นผมแค่ไม่อยากบอกอะไรคนดูเลยผมแค่อยากบอกคนดูว่า ผมเต็มที่ที่สุดแล้วครับสำหรับตอนนั้นผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทำให้ผมมีรายได้มีทุกอย่าง ตอนนี้ผมก็มีบ้านนะครับบ้านหลังที่ผมอยู่นี้คือบ้านนะครับคนดูอาจจะยังไม่รู้นะว่าผมซื้อบ้านนะครับผมซื้อบ้านนะครับหลังนี้ที่ผมอยู่เนี่ยก็ทำห้องทำอะไรนะครับก็ไปดูคลิปรีวิวบ้านนะครับได้นะฮะคนดูสำหรับใครที่อยากดูนะครับคนดูนะตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้ผมไม่เลิกเล่น Free Fire แน่นอนผมเล่นไปเรื่อยๆแต่อาจจะมีคลิปนอกบ้างเพราะว่าอย่างที่ผมบอก Free Fire คอนเทนต์มันเดิมๆน่าเบื่อรู้สึกว่าช่องเพจผมเนี่ยมันจะมีหรือเปล่าต้องไปค้นดูเอานะครับผมค้นแล้วมันไม่ค่อยมีเลยเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งดราม่าอีกหนึ่งเรื่องการเหยียดเกม Free Fire ขอไปนี้แล้วกัน
ขนาดไฟล์เกม Free Fire กับ พับจี ก็ต่างกันแล้วว่าแบบไม่เขาไม่น่าจะเทียบเปรียบเทียบกับ พับจี มั้งคะ เขาคงไม่เอาเกมที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอกที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอก
ก็ <coughs> ผมขอฝากอะไรถึงเจ๊คนนี้หน่อยนะ ผมไม่รู้หรอกว่าเด็ก Free Fire อ่ะไปด่าหรือเปล่า ผมไม่ขอพูดอะไรมากนะครับก็อยากให้ stream เกมของตัวเองไปนะครับคนดูผมไม่ด่าเกมอื่นผมไม่เคยด่าพับจีพับแตดพับเฮียอะไรเลยนะครับ
มันน่ามันน่าอันนี้คือความน่าภูมิใจเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะเรื่องดราม่าเหยียดเกมเนี่ยผมไม่เคยแบบไปเหยียดเกมเหยียดเหี้ยอะไรเลยนะผมก็ตีวงผมไปอ่ะซึ่งถ้าคนมาด่าเกมกากผมก็บอกมึงจะมาดูหาพ่อมึงเหรอ มึงจะมาดูทับกูทำเหี้ยอะไรครับถึงกู stream Free Fire แล้วไงอ่ะกูเด็ก Free Fire กูพูดได้เพราะกูเล่น Free Fire แล้วกูมีบ้านทำไมอืมเด็กอายุสิบเจ็ดมีบ้านกูเริ่มตั้งแต่สิบห้าและตอนนี้กูสิบเจ็ดแล้วผมสามารถสร้างอะไรขอบผมต้องขอบคุณ Free Fire นะสตรีมเมอร์ที่มีตังค์ทุกๆวันเนี่ยมึงต้องขอบคุณ Free Fire นะไม่ใช่ไปด่าดังได้เพราะเกม Free Fire แต่ไปด่าเกม Free Fire นี่ผมไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเฮียสู้ๆเว้ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะต่อไปนี้ก็เราก็อยู่กันกับช่อง PandaX2 นะพวกเรานะอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผมเพจ PandaX2 ก็อาจจะ live stream ทุกวันช่อง PandaX2 นะครับคุณดูนะ ขอบคุณมากผมไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้วอ่ะผมอยากพูดมากเลย ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณที่ทำให้ผมมีทุกอย่างนี่คือคำพูดที่ผมเคยพูดตอนผมอายุสิบห้านะครับตอนผมเริ่มมา ทำใหม่ๆก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคนดูนะปัจจุบันผมอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีแล้วนะตอนนั้นผมอายุประมาณสิบห้านะครับคนดูนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเกม Free Fire ผมขอฝากไว้แค่นี้
バッコメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.